อ่ามาดูการทำงานนะฮะ ตอนนี้ผมต่อ สายคอมมอนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะจิ้ม ที่ช่องที่หนึ่ง จิ้มไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ปล่อย นะฮะ รอสักพักหนึ่งนะครับการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนก็มานะครับ จะช้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็จิ้ม ช่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตึ๊บจิ้มไป น่าจะช่องที่สี่ แล้วก็ปล่อยนะฮะ ก็มาแล้วนะครับ ช่องที่สี่ ฮะ จิ้มช่องที่ น่าจะช่องที่หก นะ อ่า อ่าช่องที่หกก็มานะครับ จิ้มช่องที่แปด อ่าช่องที่แปดก็มานะครับ บางทีมันก็แจ้งเร็วแจ้งช้าบ้างนะครับนิดหน่อยแต่แจ้งแน่นอน นะฮะ มาดูที่ หน้ามันนะครับ ก็จะมีช่องที่หนึ่งช่องที่สี่ช่องที่หกช่องที่แปดที่ผมเพิ่ง จิ้มไปตะกี้